บทที่ 11 เดี๋ยวก่อนสิเฮ้ยฉันยังไม่ได้ขึ้นรถเลยนะ คนที่ปรากฏบนจอนั้นคือโทโมเอะมามิไม่รู้ว่าเธอเล็ดลอดผ่านที่ยามที่ตรวจเวรดึกเข้ามาในโรงเรียนได้อย่างไร ส่วนเจ้าศูนย์รับใช้ตัวตลกที่ห้อยหัวอยู่บนเพดานพอรับรู้ได้ว่ามีคนนอกบุกรุกเข้ามาในเกมของมัน มันก็คลานหนีไปอีกทางหนึ่ง เฮนชิน คานาเมเอนเซ่สวมแหวนเวทมนต์แปลงร่างและแปลงกายอย่างรวดเร็วในห้องน้ำหญิงก่อนจะรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ เมื่อออกปฏิบัติการในร่างอัศวินวิซาร์ดแล้วเจอปัญหาก็จะมานั่งรอความตายไม่ได้ แม้จะไม่เข้าใจว่าทำไมโทโมเอะมามิถึงมาปรากฏตัวที่นี่ได้แต่เขาก็ไม่อาจเมินเฉยได้เช่นกัน ต้องไปช่วยคนต้องลงมือก่อนเจ้าศูนย์รับใช้ตัวตลกนั่น Teleport Time เมื่อกำหนดตำแหน่งเรียบร้อยคานาเมเอนเซ่ก็ร่ายเวทมนต์เคลื่อนย้ายพริบตาเพื่อเดินทางไปที่นั่น เดี๋ยวก่อนสิเฮ้ยฉันยังไม่ได้ขึ้นรถฉันยังไม่ได้ขึ้นรถเลยนะ เมื่อเห็นการกระทำอันว่องไวของคานาเมเอนเซ่เจ้า system ที่ยังงงๆอยู่ก็อ้าปากไม่ทันเด็กหนุ่มข้างกายมันก็ทะลุวงเวท teleport ไปแล้วทิ้งให้มันยืนอยู่ที่เดิม เอาจริงดิจะไปก็ช่วยพาฉันไปด้วยสิช่างมันเถอะวิ่งไปก็ได้ฟ้าถือโอกาสที่สถานการณ์ยังไม่เลวร้ายลงไปกว่านี้ ให้ตายสิเห็นผู้หญิงดีกว่าเพื่อนซีแล้วสินะ กลับไปคราวนี้ต้องให้เขาซื้อ skin ให้สามันถึงจะหายโกรธ เจ้าสัตว์สองขาเริ่มออกวิ่งไปยังทิศทางที่คนทั้งสองอยู่ มันนึกเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งออกที่ยังไม่ได้บอกคานาเมเอนเซ่โทโมเอะมามิน่าไม่ใช่เด็กสาวธรรมดาที่ไร้เรี่ยวแรงไก่เธอน่ะเป็นสาวน้อยเวทมนต์นะเฟย คลื่นพลังเวทปรากฏแค่ตอนกลางคืนงั้นเหรอเป็นแม่มดที่เจ้าเล่ห์จริงๆนะคะ โทโมเอะมามิมองเจ้าตัวประหลาดรูปร่างบิดเบี้ยวบนเพดานพลางสัมผัส soul gem ของตนเองเตรียมพร้อมที่จะแปลงร่างเป็นสาวน้อยเวทมนต์เพื่อใช้ปืนฆ่าศิลาจัดการขั้นเด็ดขาด ทว่าร่างสีแดงฉานร่างหนึ่งกลับลงมือก่อนเขากระโดดใช้ลูกเตะเปลวเพลิงทะลวงร่างของแม่มดตัวตลกนั่น น่าเสียดายที่การปราบอสูรรับใช้ระดับนี้ไม่ได้ drop Grief Seed สิ่งที่ตามมาคืออสูรรับใช้ตัวตลกจำนวนมากขึ้นพวกมันค่อยๆปรากฏกายจากเงามืดห้อยหัวจ้องมองคนทั้งสองอย่างพร้อมเพรียง เกมได้หยุดชะงักลงและสิ่งที่แลกมาก็คือบทลงโทษจากเหล่าอสูรรับใช้ รีบหนีไปที่นี่อันตรายมาก เสียงร้อนรนของคานาเมนเซ่ดังลอดผ่านหน้ากากมาถึงโทโมเอะมามิที่อยู่ด้านหลังขณะเดียวกันเขาก็ได้วาดวงเวทเคลื่อนย้ายขนาดพอดีสำหรับหนึ่งคน ขอเพียงแค่ก้าวเข้าไปก็จะถูกส่งกลับไปยังบ้านของโทโมเอะมามิให้พ้นจากสถานที่อันตรายแห่งนี้ เธอคือสาวน้อยเวทมนต์คนใหม่เหรอขอโทษนะฉันยังไม่อ่อนแอถึงขนาดที่ต้องให้ใครมาปกป้องหรอกนะ โทโมเอะมามิไม่ได้เลือกที่จะหนีเธอส่ายหน้าแล้วหยิบ soul gem ของตนออกมาจากอกและทำการแปลงร่างต่อหน้าคานาเมะ เอนเซ่ การแปลงร่างอันเป็นเอกลักษณ์ของสาวน้อยเวทมนต์ ต่อหน้ารุ่นน้องแล้วโทโมเอะมามิไม่อยากแสดงความอ่อนแอออกมา ริบบิ้นงดงามพันรอบกายของหญิงสาวพุ่งเข้าโจมตีเหล่าอสูรรับใช้ตัวตลกที่หมายจะขยับเข้ามาเมื่อริบบิ้นสลายไปสาวน้อยเวทมนต์โทโมมามิในชุดต่อสู้ก็ปรากฏกายขึ้นพร้อมเล็งปืนฆ่าศิลาไปยังเพดาน รอยยิ้มอย่างมั่นใจประดับบนมุมปากมามิเหนียวไกเบาๆกระสุนอันดูร้ายถูกยิงออกไปกวาดล้างอสูรรับใช้ในบริเวณนั้นจนสิ้น เมื่อยิงเสร็จหนึ่งนัดมามิก็ทิ้งปืนในมือและใช้ริบบิ้นสร้างกระบอกใหม่ขึ้นมาเพื่อระดมยิงกดดันต่อไป ดูไว้นะรุ่นน้องนี่คือสไตล์การต่อสู้ของรุ่นพี่ล่ะ ทำไมคุณโทโมเอะมามิถึงเป็นสาวน้อยเวทมนต์ในตำนานไปได้ และเป็นพวกเดียวกับเจ้าวัตถุดิบปิ้งย่างสีขาวที่ชื่อคิวเบหรือเปล่า แถมดูเหมือนว่าตัวเองจะโดนคุณมามิเข้าใจผิดว่าเป็นสาวน้อยเวทมนต์ไปแล้วด้วย ข้อมูลมันเยอะเกินไปแล้วรู้สึกเหมือนสมองจะงอกเลย เขาซุกซ่อนความตกตะลึงนี้ไว้ภายใต้หน้ากากคานาเมเอนเซ่หยิบอาวุธกันสอดนักเวทออกมาแล้วเปลี่ยนเป็นโหมดปืนเพื่อช่วยมามิในการกวาดล้างอสูรรับใช้ ไม่นานนักอสูรรับใช้ตัวตลกที่อัดแน่นอยู่บนเพดานก็ถูกกำจัดจนหมดสิ้นด้วยความร่วมมือของทั้งสอง เจ้าซิสเต็มที่มาช้ากว่าใครเพื่อนกำลังแอบแทะป๊อปคอร์นถังใหญ่อยู่ที่มุมห้อง ตอนนี้ยังไม่ควรออกไปก่อนดีกว่ารอดูสถานการณ์ไปเงียบๆแล้วกัน มันเชื่อว่าคานาเมะเอนเซ่จัดการได้อยู่แล้ว ตัวตนที่แท้จริงของแม่มดยังซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งระวังตัวด้วยนะอยู่ข้างหลังฉันไว้ก็พอ นานๆที่จะได้เจอพวกเดียวกันในเมืองมิตาคิฮาระโทโมะมามิจึงกำชับด้วยความเป็นห่วง ความปรารถนาดีที่อีกฝ่ายแสดงต่อเธอในตอนแรกนั้นเป็นของจริง ดังนั้นมามิจึงตอบสนองด้วยความปรารถนาดีกลับไป บางทีต่อจากนี้ไปเธออาจจะไม่ต้องต่อสู้เพียงลำพังในเงามืดอีกแล้วก็ได้ หญิงสาวคิดในใจเงียบๆงั้นฝากด้วยนะครับรุ่นพี่ คานาเมเอนเซ่ตัดสินใจเล่นตามน้ำไปกับคำพูดของมามิเขาใช้พลังของแหวนเวทมนต์ดัดเสียงของตัวเองเล็กน้อยให้ฟังดูเป็นกลางๆแบบนี้โทโมเอะมามิก็คงจำเขาไม่ได้แล้ว ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะเปิดเผยตัวตน ถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะใช้เวลาอยู่กับโทโมเอะมามิในฐานะเด็กหนุ่มที่ชอบทำขนมหวานคอยอยู่เคียงข้างเธอมากกว่า สภาพแวดล้อมโดยรอบเริ่มบิดเบี้ยวกลายเป็นภาพวาดขีดเขียนซึ่งเป็นสัญญาณว่าแม่มกำลังจะปรากฏตัว เมื่อเห็นว่าอสูรรับใช้ที่ตนส่งมาถูกกำจัดจนหมดสิ้นแม่มดผู้อยู่เบื้องหลังก็ลงมือด้วยตนเอง ทางเดินในอาคารเรียนบิดเบี้ยวกลายเป็นโลกแห่งละครสัตว์ การแสดงต่างๆนานาทั้งเดินไต่ลวดสลิงลอดห่วงไฟทุบหินกลางอากาศถูกจัดแสดงขึ้นบนเวทีโดยมีนักแสดงเป็นเหล่าอสูรรับใช้สวมหน้ากาก แต่จะเรียกว่าสวมหน้ากากก็คงไม่ถูกนักต้องเรียกว่ามันถูกเย็บติดกับผิวหน้าอย่างหยาบๆมากกว่า เมื่อสวมหน้ากากตัวตลกแล้วก็ทำได้เพียงแค่ยิ้มเท่านั้น การแสดงต่อไปมนุษย์เลื่อยยนต์5ชิ้นส่วน เสียงประหลาดประกาศก้องไปทั่วเวทีละครสัตว์และบนนั้นก็ปรากฏร่างสูงร่างหนึ่งขึ้น ผู้ชักใยเบื้องหลังที่ฉีกกระชากหน้ากากแห่งรอยยิ้มจอมปลอมทิ้งแม่มดละครสัตว์ ตบมือแปะๆแม่มดละครสัตว์ถือเลื่อยไฟฟ้าโผล่มาด้านหลังของโทโมเอะมามิหมายจะเอาศีรษะให้ได้ คาถาพสุธา คานาเมเอนเซ่เปลี่ยนไปใช้แหวนเวทมนต์ธาตุดินสร้างหลุมขึ้นใต้เท้าของแม่มดละครสัตว์ทำให้มันร่วงลงไป ส่วนโทโมเอะมามิก็ฉวยโอกาสนี้หลบออกมาแล้วสร้างปืนคาบศิลากระบอกใหม่ขึ้นมา เพื่อมองหาจุดที่แม่มดละครสัตว์จะปรากฏตัวในครั้งต่อไป เจ้าตัวนี้เป็นแม่มดที่เคลื่อนย้ายพริบตาได้ในขอบเขตของเวทีและทุกครั้งที่โจมตีมันจะเล็งแค่เป้าหมายเดียว ดังนั้นตำแหน่งต่อไปของมันโทโมเอะมามิคาดเดาได้แล้ว เธอยิ้มเบาๆปืนคาบศิลาในมือของมามิเล็งไปที่คานาเมเอนเซ่และเหนี่ยวไก กระสุนโค้งอ้อมตัวคานาเมเอนเซ่และยิงเข้าใส่แม่มดละครสัตว์ที่วาร์ปมาอยู่ข้างหลังเขาอย่างจังได้ผลชะงัด เอาละมาถึงฉากสุดท้ายกันแล้วไทโรฟินาลี คานาเมเอนเซ่เปลี่ยนกลับไปใช้ร่างเพลิงเขาสร้างวงเวทขึ้นมาเพื่อกักขังแม่มดละครสัตว์ก่อนจะพุ่งเข้าใส่ด้วยลูกเตะเปลวเพลิงทะลวงร่างของมัน ส่วนโทโมเอะมามิก็ใช้พลังเวทสร้างปืนใหญ่ริบบิ้นยิงกระสุนนัดสุดท้ายเข้าใส่แม่มดที่ถูกพันธนาการไว้ บนเวทีนั้นแม่มดละครสัตว์ผู้มีความสุขกับการล้อเล่นชีวิตผู้อื่นได้จบการแสดงครั้งสุดท้ายของมันลงและม่านก็ปิดฉากลงนับแต่นั้นกรีซีดหนึ่งเม็ดลอยลงสู่ฝ่ามือของโทโมเอะมามิอย่างช้าๆเธอไม่ได้คิดอะไรมากและวางมันลงบนฝ่ามือของคานาเมเอนเซ่ทันที ถือซะว่าของที่ยึดมาได้ครั้งนี้ยกให้รุ่นน้องก็แล้วกันกรีซีดนี่เธอเอาไปเถอะฉันชื่อโทโมเอะมามิเป็นสาวน้อยเวทมนต์ที่ปกป้องเมืองมิตาคิฮาระอยู่แล้วเธอล่ะชื่ออะไร ชื่อวิซาร์หน้ากากแค่เป็นสาวน้อยเวทมนต์วิซาร์นะฝึกฝนมาได้2 วันครึ่งแล้วไว้เจอกันใหม่นะรุ่นพี่มามิ ในเวลาสั้นๆแบบนี้คงอธิบายอะไรได้ไม่มากคานาเมเอนเซ่จึงตัดสินใจปล่อยให้ความเข้าใจผิดนี้ดำเนินต่อไปก่อน เขารับกริซีดมาแล้วรีบร้อนร่ายวงเวทเคลื่อนย้ายเพื่อจากไป ไม่ลืมที่จะคว้าเจ้าซิสเต็มที่แอบดูอยู่ขอบสนามกลับไปด้วยทั้งหมดมุ่งหน้ากลับบ้านอย่างรวดเร็ว โธ่เว้ยป๊อปคอร์นฉันหล่นหมด อย่าไปสนป๊อปคอร์นนายเลยน่ารีบกลับก่อน บทที่ 12 พี่ชายคะให้ฉันช่วยถูหลังให้ไหม สรุปก็คือเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองงั้นช่วยเอาฉันลงจากเตาบาร์บีคิวได้หรือยัง เจ้าซิสเต็มไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งตัวเองจะต้องมาเดินตามรอยเท้าของคิวเบ ใต้แสงจันทร์อันนวลใหญ่คิวเบเวอร์ชั่นก๊อปปี้สีดำสนิทที่ถือกำเนิดจากซิสเต็มตัวนี้กำลังถูกคานาเมเอนเซ่แขวนอยู่บนเตาบาร์บีคิว ได้จะแก้มัดให้แต่เรื่อง skin ในเกมของแกนะเลิกคิดไปได้เลยนี่คือบทลงโทษที่แกรู้แต่ไม่ยอมรายงาน งั้นก็มัดฉันต่อไปเถอะชีวิตที่ไม่มี skin นะฉันทนมาพอแล้ว ทับโอ เขาอยากได้ skin อันนั้นจริงๆนี่นานะคะนะคะ เมื่อเชือกคลายออกเจ้าซิสเต็มก็พุ่งเข้าใส่คานาเมเอนเซ่เปิดฉากโจมตีด้วยความน่ารักออดอ้อน นี่แหละคือแนวทางการโจมตีของฉันละคานาเมเอนเซ่ ไปไกลๆเลยไปแกไปปลุกรสนิยมแปลกๆอะไรขึ้นมากันแน่ คานาเมเอนเซ่ปัดเจ้าซิสเต็มออกไปอย่างรังเกียจก่อนจะเดินลงจากดาดฟ้าโดยไม่หันกลับไปมองแล้วเปิดประตูบ้าน ยินดีต้อนรับกลับค่ะพี่ชาย ผู้ที่รอต้อนรับเขาคือคานาเมะมาโดกะที่รอมาเนิ่นนานเธอทักทายเขาด้วยรอยยิ้มอันแสนไร้เดียงสา กลับมาแล้วละมาโดกะ พี่ชายจะไปอาบน้ำเลยไหมคะอุณหภูมิน้ำในห้องน้ำกำลังพอดีเลยนะคะ งั้นก็ขอบใจนะมาโดกะ คานาเมเอนเซ่มองน้องสาวหน้ากลมของเขาแล้วนึกถึงภาพตอนเด็กๆที่พี่น้องสองคนอาบน้ำด้วยกันเจ้าตัวเล็กสองคนอยู่ในอ่างอาบน้ำผลัดกันถูหลังให้อีกฝ่ายอย่างเงอะงะ แต่ตอนนี้โตกันแล้วจะไปอาบน้ำกับน้องสาวอีกไม่ได้ คนเราก็ต้องมองไปข้างหน้าเสมอใช่ไหมล่ะ เขารับชุดนอนที่มาโดกะเตรียมไว้ให้แล้วผลักประตูห้องน้ำเข้าไป ในห้องน้ำที่อบอวลไปด้วยไอร้อนคิวเบสีดำตัวหนึ่งกำลังแช่อยู่ในอ่างอาบน้ำเผยให้เห็นไหล่เนียนๆครึ่งหนึ่ง นั่นคือเจ้าซิสเต็มที่แอบเข้ามาในห้องน้ำก่อนใครเพื่อนมันกำลังฮัมเพลงอย่างร่าเริง ฉันชอบอาบน้ำผิวดีจังเลยโอ้ เมื่อเห็นเจ้าของห้องตัวจริงเข้ามาเสียงเพลงก็หยุดกระทันหันเจ้าซิสเต็มผู้เขินอายรีบมุดลงไปในน้ำก่อนจะตะโกนออกมาเบาๆโอ้คุณคานาเมะคนลามะแม้แต่ซิสเต็มตัวน้อยๆอย่างฉันก็ยังจะแอบดูเหรอคะหึแต่ถ้าเป็นคุณล่ะก็พอได้อยู่นะคะ ทำไมแกที่เป็นแค่ซิสเต็มถึงมีบทเยอะกว่ามาโดกับน้องสาวสุดที่รักของฉันอีกวะเนี่ยช่างเถอะซิสเต็มฉันจะเข้าไปแล้วนะ เขาส่ายหน้าพยายามเมินเฉยต่อการจู่โจมด้วยท่าทีดัดจริตของซิสเต็มแล้วหย่อนตัวลงไปในอ่างอาบน้ำ อุณหภูมิน้ำกำลังพอดี สรรเสริญมาโดกะ สมแล้วที่เป็นน้องสาวที่ดีของคานาเมเอนเซ่คนนี้ เอนเซ่ต้องการให้ฉันช่วยถูหลังให้หน่อยไหม เจ้าซิสเต็มโผล่พรวดขึ้นมาจากน้ำกระโดดขึ้นไปบนพื้นแล้วหยิบแปรงขัดส้วมขึ้นมาถาม แค่หยิบผิด อันนี้ต่างหาก มันโยนแปรงขัดส้วมทิ้งไปแล้วไปหาฝอยเหล็กสำหรับขัดตัวอันหนึ่งมาจากข้างๆแกจริงจังกับฝอยเหล็กนั่นเหรอเก็บลงไปเลยไป คานาเมเอนเซ่เลือกที่จะถูหลังด้วยตัวเอง พี่ชายคะให้ฉันช่วยถูหลังให้ไหมคะ ในตอนนั้นเองเสียงของคานาเมะมาโดกะก็ดังขึ้นมาจากนอกประตู เด็กสาวผู้รวบรวมความกล้าเอ่ยถามพี่ชายที่อยู่ในห้องน้ำ ที่ผ่านมามีแต่พี่ชายคานาเมะเอนเซ่ที่คอยทุ่มเทเพื่อเธอมาตลอดใช้เวลาช่วยสอนการบ้านที่เธอไม่เข้าใจทำให้เธอมีข้าวกล่องมื้อกลางวันและของหวานอร่อยๆทานเล่านิทานก่อนนอนให้ฟัง แต่ตัวเธอกลับไม่มีอะไรที่สามารถทำให้เขาได้เลย ตอนนี้คานาเมะมาโดกะอยากจะทำอะไรสักอย่าง หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเด็กสาวผมสีชมพูก็เกิดความคิดดีๆขึ้นมา นั่นก็คือการช่วยพี่ชายถูหลัง เธออยากจะช่วยถูหลังให้พี่ชายเหมือนกับตอนเด็กๆที่หน้าประตูห้องน้ำคานาเมะมาโดกะกุมหน้าอกที่เต้นตึกตักของตนเองสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วเคาะประตูเอ่ยคำพูดที่อยากจะพูดออกไป ดะเดี๋ยวก่อนนะพี่ขอใส่กางเกงก่อนอย่าเพิ่งเปิดประตูเข้ามานะ คานาเมะเอนเซ่ที่กำลังแช่ตัวอยู่ในอ่างแสดงท่าทีลนลานออกมาซึ่งหาได้ยากเขารีบออกจากอ่างแล้วคว้ากางเกงมาใส่พร้อมกันนั้นก็กดเจ้าซิสเต็มให้จมอยู่ใต้น้ำอย่าโผล่ขึ้นมานะอดทนไว้ก่อนถ้าเรื่องนี้สำเร็จแล้วก็เรื่อง skin ค่อยว่ากัน ต้องซ่อนเจ้าซิสเต็มตัวนี้ไว้ก่อนถ้ามาโดกะมาเห็นเขาจะอธิบายลำบาก บุ๋งบุ๋งไม่มีปัญหาบุ๋งบุ๋ง เจ้าซิสเต็มทำมือเป็นสัญลักษณ์โอเคแล้วแปลงร่างเป็นสาวน้อยใต้ทะเลลึกไม่ใช่สิเป็นคิวเบใต้ทะเลลึกมาล้วงเอาหลอดดูดน้ำสีใสออกมาจากกระเป๋าสี่มิติปลายด้านหนึ่งยื่นขึ้นมาเหนือน้ำส่วนอีกด้านก็คาบไว้ในปาก พี่พร้อมแล้วละมาโดกะเข้ามาได้เลยเรื่องถูหลังก็ฝากด้วยนะแล้วก็อีกอย่างตอนเข้ามาก็ระวังพื้นลื่นด้วยล่ะ คานาเมเอนเซ่กำชับอย่างละเอียดราวกับเป็นคุณแม่ ยิ่งพูดยาวเท่าไรก็ยิ่งเผยให้เห็นความเงอะงะของเด็กหนุ่มมากขึ้นเท่านั้น เมื่อต้องเผชิญหน้ากับน้องสาวสุดเปิ่นของตัวเองคานาเมเอนเซ่ก็มีมุมที่เปิ่นๆอยู่เหมือนกัน เมื่อมีน้องสาวสุดเปิ่นพี่ชายของเธอก็คงจะเปิ่นไปด้วยสินะ ค่ะ มาโดก็ค่อยๆย่องเท้าเหยียบลงบนพื้นเปียกๆเธอเดินมาอยู่ด้านหลังพี่ชายเมื่อเห็นแผ่นหลังเปลือยเปล่าของเด็กหนุ่มใบหน้าของเธอก็แดงก่ำขึ้นมาทันที เธอค่อยๆชโลมสบู่อาบน้ำสีขาวลงบนแผ่นหลังของคานาเมเอนเซ่แล้วใช้มือน้อยๆที่บอบบางนวดคลึงเบาๆส่วนคานาเมเอนเซ่ในตอนนี้ก็ยังคงเงียบไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่จ้องมองไปยังผิวน้ำที่มีฟองสบู่ลอยอยู่เบื้องหน้า ความเข้าอกเข้าใจกันอย่างประหลาดระหว่างพี่น้องเพิ่มขึ้น เนิ่นนานผ่านไปคานาเมเอนเซ่ก็เป็นฝ่ายทำลายความเงียบอันน่าอึดอัดนี้ก่อนฝีมือถูหลังของมาโดกะเก่งขึ้นอีกแล้วนะขอบใจมาก เป็นสิ่งที่หนูควรทำอยู่แล้วค่ะที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณพี่ชายเหมือนกันนะคะ สองมือของเธอแนบอยู่บนแผ่นหลังของเด็กหนุ่มฝ่ามือส่งผ่านความในใจของเด็กสาวผมสีชมพูสุดเปิ่นคนนี้ มีบางคำพูดที่ยากจะเอ่ยออกมาตรงๆในตอนแรกก็จงใช้การกระทำเพื่อพิสูจน์มัน มาโดกะทำได้แล้ว เด็กสาวที่ทำงานถูหลังเสร็จสิ้นก็รีบวิ่งออกจากห้องน้ำไปพร้อมกับใบหน้าที่แดงก่ำ บุ๋ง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  เจ้าซิสเต็มยังคงดำน้ำต่อไป อีกด้านหนึ่ง เด็กสาวผมสีทองที่ม้วนเป็นลอนทั้งสองข้างกำลังถอดเสื้อผ้าที่เปื้อนโคลนออกในห้องน้ำเสื้อผ้าแต่ละชิ้นถูกวางซ้อนกันไว้ข้างๆก่อนที่เธอจะเปลี่ยนไปนุ่งผ้าขนหนูสำหรับผู้หญิงสีขาวบริสุทธิ์ราวกับผืนผ้าโปร่ง โทโมเอะมามิยืนอยู่หน้ากระจกรวบผมสวยของเธอขึ้นเพื่อเตรียมตัวสำหรับการอาบน้ำ การได้แช่น้ำอุ่นอย่างสบายใจที่บ้านจะช่วยเยียวยาจิตใจที่เหนื่อยล้าได้ ไอน้ำร้อนลอยขึ้นมาจากอ่างอาบน้ำที่เติมน้ำจนเต็มมามิใช้มือขวาจับผ้าขนหนูที่อกไว้เขย่งปลายเท้าแตะผิวน้ำเบาๆเพื่อสัมผัสอุณหภูมิ เมื่ออุณหภูมิน้ำเหมาะสมเด็กสาวก็ปลดปราการด่านสุดท้ายของเธอออกแขวนผ้าขนหนูไว้บนราวส่วนตัวเองก็หย่อนกายลงไปในอ่างเพลิดเพลินกับการอาบน้ำฟองสบู่ในน้ำร้อนนี้ ไอน้ำสีขาวที่ลอยอวนอยู่ก็ไม่อาจบดบังรูปร่างและหน้าอกอันงดงามของหญิงสาวได้ เธอหรี่ตาลงเผยให้เห็นสีหน้าที่ผ่อนคลายความเหนื่อยล้าจากการต่อสู้ในค่ำคืนนี้กำลังค่อยๆจางหายไป สาวน้อยเวทมนต์วิซาร์ดผู้สวมหน้ากากโซเจมสถิตอยู่ที่แหวนเวทมนต์ในมืองั้นเหรอเป็นรุ่นน้องที่น่าสนใจจริงๆนะคะ เมื่อนึกถึงท่วงท่าการต่อสู้ของสาวน้อยเวทมนต์สวมหน้ากากคนนั้นในใจของโทโมเอะมามิก็เกิดความยอมรับขึ้นมา ในฐานะสาวน้อยเวทมนต์แล้ว รุ่นน้อง คนนี้มีปฏิกิริยาตอบสนองและทักษะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมาก ไม่เหมือนกับพวกหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่โลกของแม่มดที่จะทำอะไรไม่ถูกตรงกันข้ามกลับสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีและร่วมมือกับเธอเพื่อเอาชนะแม่มดละครสัตว์ได้ เป็นการต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ที่ไม่ได้สัมผัสมานานแล้วสินะ หญิงสาวตั้งตารอที่จะได้พบกับอีกฝ่ายในครั้งต่อไป